สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่ห้างสวนเพลินพระรามสี่นะคะ ตอนนี้เราอยู่กันในซูเปอร์มาร์เก็ตเกาหลีค่ะทุกคน นี่แล้วตอนนี้เราก็ กำลังจะมาทำมาม่าถ้วยร้อนกันค่ะ เราก็ก่อนอื่นเลยนะ เราก็ต้องมาเลือกมาม่าหนึ่งห่อ ราคาก็ประมาณหกสิบบาทมั้งหกสิบห้าบาทเนี่ยเลือกมาม่าได้ เลือกมาม่าแล้วก็อันนี้ถ้วยร้อนเป็นถ้วยนำเข้าจากเกาหลี ราคาสี่สิบบาท แล้วก็เอามาวางไว้ตรงนี้อยู่ตรงโต๊ะที่เรานั่งเลย พี่น้ำโชว์น้ำหน่อยพี่นับกินน้ำอะไร โพโลโลอินก็กินเยลลี่โพโลโลอยู่เหมือนกัน อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะ ว่าวิธีทำ ต้องทำยังไง อ่า แม่ตุนกำลังจะใส่มาม่าลงไปในถ้วยแล้วนะทุกคนตอนนี้เรายังไม่ได้เปิดเครื่องนะ ใส่เสร็จปุ๊บ
เปิดเครื่องแล้วนะ
เปิดเครื่องดูดีจะมีอะไรออกมามั่ง
ไม่ยังเขาต้องกดเบอร์หนึ่งก่อน
อ๋อ เป็นอะไรกัน ก็เดินไปหาน้องดิ
ทุกคนดู
ทุกคนน้ำไหลออกมาแล้ว เครื่องก็คืออะไร เริ่มต้น เริ่มต้นมีสี่ปุ่มกดได้ทุกปุ่มเลยเหรอ
ใช่
ดูทุกคนดูเริ่มต้นอยากกดปุ่มไหนเอากดไปเลยนะ นี่ น้ำหยุดแล้ว
ก็นั่นแหละแล้วเขาก็บอกว่า
ตรงตูดถ้วยอ่ะมันจะเป็นแบบที่เป็นความร้อนได้นี่ทุกคนเขามีวิธีบอก
มีฟอง
อ่านเองนะ
หนึ่งถึงห้า แล้วก็จะทำอะไรนะก็ลองกินของน้องเหรอ
ตอนนี้มันไม่มีอะไรเลยอ่ะ
มันร้อนอยู่มั้งเนี่ยมันนับมันนับอยู่เห็นปะ
ออกมารอให้ร้อนอยู่ อ่า เดี๋ยวพอมันหมดเวลาแล้วเดี๋ยวมาถ่ายนี่ไงนับถอยหลังอยู่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะทุกคน ทุกคนตอนนี้มันกำลังเริ่มเดือดแล้วนะ ดูดิ เหลืออีก
พี่น้ำที่พึ่งทางให้แม่หน่อยดิ
เนี่ย อันเนี้ยมันคือเหลือหนึ่งเป็นนาทีอ่ะ เดี๋ยวพออันนี้มันถึงศูนย์ปุ๊บก็
แต่วินาที เนี่ยรองเท้าถุงเท้าแม่ตก
กลายเป็นวินาที อุ้ยเดือดแล้วทุกคนเดือดแล้ว เดือดแล้ว อ่า เดี๋ยวพอเสร็จแล้วมาดูกันนะ
เดี๋ยวเรายกเส้นขึ้นมาหน่อย อ่ะทุกคนดูนะ
เฮ้ยลืมหยิบรองเท้ามีตังมา เดี๋ยวให้กลับไปเอา
รถเข็นก็ยังอยู่ตรงนั้น
ใช่ นี่ทุกคนดู
นี่ทุกคน
ขอถ่ายสตอรี่มา มีตังเป็นอะไรอ่ะ
นี่ทุกคนแล้วพอเมื่อกี้เราต้มมาม่าได้ที่แล้วนะมาม่าเรามันเป็นแบบ เป็นแบบแห้งอะ ที่พนักงานเขาก็จะมาเอาถ้วยมาม่าเราไปเทให้ นี่แล้วเดี๋ยวพี่พนักงานมาแล้วเดี๋ยวเรามาใส่เครื่องปรุงกัน เนี่ยมีตังค์ไม่อยู่เฉยเลยอะทุกคนดูดิ นานๆได้ออกจากบ้านทีตื่นเต้นกับทุกอย่าง นี่พี่เขาเอามาให้แล้ว ขอบคุณค่ะไม่ต้องรับหน่อย
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เอออันนี้แผ่นไม่ต้องเยอะนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่ต้องใส่เลยเพราะนั้น
อันนี้ไม่เผ็ดเลยใช่ไหมโอเค
ค่ะ
ได้
ขอบคุณค่ะ
อ่ะเดี๋ยวเราจะใส่กันแต่อันนี้นะทุกคน
อ่า
เพราะว่าเดี๋ยวเด็กๆกินไม่ได้
คืออะไรอ่ะ
ผงคาโบนาร่า
ผงชีสนะลูก อืม ทุกคนมันแวบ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 ว่ามันไม่ได้เป็นที่กล้องนะเพราะว่าพัดลมอุ้ย
โอ้โห
พัดลมมัน พัดไปนะทุกคนดูดิ
เผ็ด
มันก็เลยจะเป็นแบบแบบแบบปะ แวบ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 
เมื่อกี้แม่ตุนดูอะไรอะแม่ตุน search อะไรอะ อ่ะ
แปลภาษา อุ้ย next level อ่ะ คนเลยไม่โดนแบบมันเป็นก้อน
นี่ไงกำลังอ่ะเราตั้งแกะอันนี้ก่อน มามาเราตั้งมาแม่ขอยืมคนแป๊บนึงปล่อยมือ
มันเป็นก้อนๆแล้วมันมันเป็นหุ่น
นี่ทุกคนแล้วเราก็ซื้อสองอันนี้มากินด้วยนะเป็นแบบ homemade
เป็นแบบอะไรนะ
สตรอเบอรี่ลาเต้บลูเบอรี่ลาเต้
อ๋อที่แม่ตุนส่งให้คืออันนี้เดี๋ยวเนี่ย
เอ้า handmade ไม่ใช่ homemade
homemade ไม่ใช่หรอ
เขาเขียนว่า handmade เนี่ยใช่ป่ะ
handmade เออ
ก็คือทำมือ
ไม่ใช่มันไม่ใช่ผัก
นี่ทุกคนเข้าที่แล้ว
มันคือผงคาโบนาร่าผักปลอมจริงๆมันทำมาจากอบเชย
เป็นสาหร่ายลูกไม่ใช่ผักอร่อย เหมือนที่อยู่กับซูชิอะที่พี่นัทกินกับซูชิอะ
อ่ะ เสร็จแล้วกินได้
เนี่ยทุกคนวันนี้เราก็ลากันไปเท่านี้นะ
เมื่อกี้ตอนที่แม่
ฝากอะไรครับฝาก
กินเลยกินเลย ฝากกด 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 ฝากกด